สพฐ.รับมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้จากมูลนิธิอายิโนโมโตะ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2567 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมอบหมายให้ดร.ที ภวังคนันท์รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานในการรับมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมูลค่า 245,000 บาทจากมูลนิธิอายิโนโมโตะเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบอุทกภัยและได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยผอ.สุชาดาสภาพงศ์รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักอำนวยการและผู้บริหารในสังกัดสพฐ.เข้าร่วมณห้องศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยอาคารสพฐ.1 กระทรวงศึกษาธิการ จากสถานการณ์อุทกภัย สพฐ.มีความห่วงใยและติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวันที่ 2 มกราคมได้ประชุมติดตามสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือสถานศึกษาที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้พร้อมมอบหมายให้เขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการตามแผนระยะสั้นและระยะยาวในการดูแลช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งนี้สามารถร่วมบริจาคเงินสมทบเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ในชื่อบัญชีรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยสพฐ.ธนาคารกรุงไทยสาขากระทรวงศึกษาธิการเลขที่บัญชี 0590417843 วัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับผลกระทบอุทกภัยต่อไป